แตกแตกแตก ลูกปืนแตก เฮ็ดกับช่างแหลงครับนี่ ช่างแหลง มาเองครับลูกปืน ลูกปืนสองตลับว่าซั่นโทรถามช่างครับ เดี๋ยวจะทำการมางออกให้เบิด ใส่บ่ได้ก็จังค่อยเอิ้นสร้างศูนย์ <laughs> แตกแล้ว มันโหดหลายแค่นี้ จอดแต่หินดานครับ ลูกปืนมอเตอร์สวิง มันแตกครับมันก็เลยขยับได้แบบน้ำมัน น้ำมันมันหาย เดี๋ยวคอยดูผลงานว่าถอดออกมาแล้วจะเป็นยังไง ถอดขึ้นมาแล้วชิ้นหนึ่งครับ เหลือแต่ข้างล่างเดี๋ยวหาน็อตมาใส่ดึงขึ้นก่อน เอาขึ้นมาทางไหนครับต้องเบิ่งว่าข้างล่างนี่แตกแค่แม่นบ่ ยังก็ไปหาลูกปืนมาใส่ อันนี้ที่ถอดออกครับ เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนลูกปืนนี่ก่อน จึงสิประกอบใหม่ครับ มันแตกอยู่ข้างในนี่แหละ จากการปรึกษาช่างครับ <laughs> สร้างไว้เฮ็ดเองรวดว่าซั่นว่ารับประกันมันเบิดครับมันบ่มี การรับประกันนะครับ รับประกันถึงแค่ สี่พัน ชั่วโมงนะครับบริษัทดูแลแค่ สี่พัน ชั่วโมง ที่นี่ มันเกินครับตอนนี้รถผมมันห้าพันสองร้อยชั่วโมงแล้วนะครับก็เลย ต้องให้ช่างมาเฮ็ดเอง ป่านนี้ช่างเพิ่นสร้างบริษัทเลยวันแนะนำเฮ็ดเองโลดว่าซั่นว่าไปซื้อลูกปืนมาใส่ ก็เลยทำการหมางเองครับ แบบเก่ง <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะยกขึ้นไปใส่ ไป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 เปลี่ยนลูกปืนก่อนนะครับไปเปลี่ยนลูกปืนในที่ยกขึ้นไปใส่ เอา บริษัทให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> ตอนประกอบประกันมันยากหลาย จะเสร็จแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ หันหน้าสร้างหันหน้ามาเบิ่ง ฮะ ใช่ได้อยู่ว่ารถนี่
ได้
ฮะ
ได้
ไหนเนาะ
ได้ได้ได้
เปลี่ยนแล้วครับลูกปืนอยู่ในนี่สองตลับ อืม ปวดผู้ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนลองครับ ให้ช่างเพิ่น ทำการก่อนเดี๋ยวจระบีออกจาก เอวกันต้องเปลี่ยนจระบีมาอีก น้ำมันมันหัวลงไปครับ สร้างใหญ่กับสร้างแหลง ประกอบแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวแต่สิใส่จระบีอยู่นี่ ช่างใหญ่ใจสปอร์ตเฮ็ดเบิดคุยางครับ เพราะว่าแต่สิเป็นลูกไผเมียไผครับ <laughs> เฮ็ดอยู่วะ ฮะ ว่าเฮ็ดบ่ได้วะเมียหายเมียหายบ่ได้ครับเฮ็ดบ่ได้เมียหายว่าซั่น เอาขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง เรียกว่าละเหลือตั้งแต่ ใส่ ใส่ยังล่ะเอออันจระบีนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไทยจระบีแอลกันจักหน่อย ซื้อมาแล้วนะครับจระบีก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไทยใหม่ สละเสือตัวไหนบ่นี่ เสือเปื่อนฮะสิสละเสือตัวไหน อ๋อ อยากให้ใส่อยากอยากให้ซ่อมให้ครับติดต่อสอบถามมาครับ ออกนอกสถานที่คือกันแหละ เฮ็ดเองเบิด สร้างเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้เนาะมาเฮ็ดให้ก็ว่า แพงนะครับเช็คเบิ่งลูกปืนนี่ตัวละ สองหมื่น ว่าซั่นว่าสร้างว่าโอ้ก็ตัวละ สองหมื่น บ่ไหวดอก ทำการซื้อเองดีกว่าตัวละ สี่พัน นึง จัดเองครับ เก่งครับนี่สร้างแหลงครับนี่ <laughs> สุบใส่หัวก่อนนะจระบีเนี่ย มันสิเหี่ยใส่หัวเด้ โอ้หัวก็บ่สุบบ่นี่ จังแห้งเอาเอาเดี๋ยวลูกพี่สิเลี้ยงเบียร์ดอกมื้อนี้
เอาไปนั่งเลยบ่เนี่ย
เออเออปวดซองมึงอ้ายบ่นี่โอ้ย ยิ้มยิ้ม
ไปนั่งสั่นละ เออไปนั่งสั่นนั่ง
ปวด โอ้ยจานจานยิ้มนะจาน
สุดอยู่ว่ะ หัว ตาบอกขนาดไหน ต้องไปมุนหมอนดิเว้ย
โอ้ เละตุกเปะ น้ำมัน มอเตอร์สวิงมัน มาบอกกันหัวเนาะโอ้
หมุนหมุน
กับหัวตัว
หมุนอีกเนี่ย
เอา หมุนหมุน เอาเลย
อีก พอพอ
พอกันพอกัน ต้องหมุนไปเรื่อยครับ หมุนไปเลยกวดออก เอาสุดท้ายแล้ว เบิ่งการเปลี่ยนจระบีแต่ละเทื่อ ยากพี่น้อง เฮ็ดยากเฮ็ดซ่า
หมุนหมุน
หมุนหมุน ต้องหมุนไปเรื่อยครับ พ่อพ่อ โยกออกครับ ซ่อมแต่ละเทื่อนี่ยากแห้งครับพี่น้อง อันนี้มันเกินนะครับ เกินการรับประกันเราได้แล้วรับประกันตัวนี้ไม่บ่มีสิบชิ้นส่วนหลักคือรถใหญ่นะครับอันนี้เป็นรถร้อยสามห้า ก็เลยสี่พันชั่วโมงมาแล้วนะครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบชั่วโมงก็เลยได้ซื้อลูกปืนเองแล้วก็จะซ่อมเองพร้อมครับ <laughs> เสียเอาเบอร์ของศูนย์มาไว้ครับเบอร์ของศูนย์นี่ สองหมื่น หมุนหมุน สองหมื่นบาทนะ ต่อลูกโอ้ผมว่าถ้าสองหมื่นนี่บ่ไหวดอกราคาแพงเกินทั้งที่บริษัทเออเออ บริษัทซ่านี่ก็บ่ได้ เฮ็ดโรงงานลูกปืนเองนะครับ ก็ไปซื้อลูกปืนตามท้องตลาดมาขายให้เฮาคือเก่านะ ผมก็เลยว่าอ้าวหมุนหมุน ก็เลยซื้อมาเองดีกว่า ซื้อมาเอง สร้างมาแนะนำวิธีนั่นแหละ กันว่าว่าว่า กันไม่อยาก อ่าไม่อยาก ให้บริษัทมาเปลี่ยนกับเปลี่ยนเอง ก็ขันน็อตตัวนี้ตัวนี้ออกประมาณนี้นะครับ สร้างคนบอก เอาก็เลยทำการ <laughs> เอาโหดเบิ่งจระบี มันจกออกก่อน <laughs> นี่จกอยู่ในโกนหมด น้ำไหลจอกๆเลยครับน้ำไหลแห้ง อันนี้เป็นน้ำ น้ำมันเกียร์นะที่มันเติมทุกวันนะมันหายครับ ไอเรื่องของเรื่องที่โหนี่คือว่า น้ำมัน น้ำมันเกียร์ที่เขาเติมในมอเตอร์เฟืองสวิงเนี่ย มอเตอร์สวิงครับมันมันหายนะครับ มันหายเลยทีนี้หายทุกเสาเลย แต่ต้องเรียกปรึกษาช่างครับ เพราะเขาเปิดออกมาแล้วก็เป็นน้ำมันไปโดนกับจระบีมันก็เลยกลายเป็นน้ำไปเลย ฮะ เอา เยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ นี่แหละเขาเดินมาสร้างของแท้
พี่ย่างอีกได้พี่ ให้รถมันเอียงไว้แล้วคุณ จะตัวหนึ่งเหรอลำบากสิ
ฮะเป็นยังไงครับรู้สึกยังไงนี่ สร้างเขา จังแง่งเขาเดินมา อ้วนต้องลงมือเข้าไป เฮ็ดเองครับ หัวหยังโอ้ครับหัวหยัง หัวกันลูกพี่
จอดบางแหงเลย
หมุนไปเรื่อยย่อยไปเรื่อยครับ มันตรวจด้วยพี่น้องด้วยมันเบิ่งนะครับ ผู้ใดที่ใส่รถใส่ล่าก็ได้
หน่อยเอา เอามันมีแฟบมาเบิ่งหน่อย
มันเช็คยามมื้อเช้าครับ นี่เป็นอาการที่บ่ได้เช็ครถนะครับ ยามมื้อเช้าเช็ครถนำ ตื่นเช้ามาเห็นมันเป็นกิจวัตรนะครับ เช็คให้ดี ดีนะของผมเนี่ยมันแตกแค่ลูกปืนนะครับพี่น้องเฟื่องบ่ทันไปนะ ลูกปืนมันแตกระบาดในซีนมันมันมันขยับได้ครับน้ำมันมันลง น้ำมันน้ำมันมันไหลไหลลงในมอเตอร์สวิงได้นะครับ ไปหาของจระบีมัน มันลงในเอวไหม <laughs> มันลงในเอวบานี้ก็ เป็นจังซี่แหละเละไปเลยเนี่ยมาสองมาน้ำมันหายน้ำมันหายน้ำมันหาย จระบีครับเสียไปเลย เอวคำว่าเปลี่ยนออกนี่ก็โอ้ มาโดนครับเอวก็ไป มันเละมันเน่าไปเลย เอาจกจกจก
คนมักจกกับจกแนวนั้นตัว
พี่น่ะสักลายรูปไว้โคไว้ข้างหลังสักน้ำมัน
ไอ้เท่า
กินเหล้าเมายังไงยังไงอยากจกรถ
มันขึ้นหน่อยนี่เอาทั้งทีสนิทเพื่อกะทิสวิ่งไปเรื่อย
ของคืนของคืน เออ
เดี๋ยว
เติมเติมเติม
เต็มนะ
อ๋อเบิ่งวิธีการเติมจระบีครับ ยกอัดมีหูครับมีหูอยู่ในหันนะครับ อัดเข้าไปเดี๋ยวขี้ดินลงไปน้ำเด้อ อู้แฟบก็บอกมา ใส่มือเว้ย เอาเสื้อสีเหลวครับคำเมื่อเตือตา แล้วละ จานคำกำลังล่อง มีบุงกี้มาหาข่อยเด้อ โอ้เบิดมือครับ ขี้ดินตกจากหัวข่อยจ้ะ <laughs> ให้ไปอยู่ใกล้ ผ่านอยู่ป่ะ เอาใส่ได้ครับพี่น้องโอเคถือว่าเก่งอยู่บัว <laughs> อ่าถือว่าผ่านครับพี่น้อง ต้องหาเบิ้งระยะยาวๆต่อไป ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องของเบิ้งครับเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องโชคดีไม่ใช่อำลาพาจากพี่น้องเราครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ